รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับนะครับอาเหมานะครับทีเด็ดสเต็ปสองนะครับวันนี้วันอังคารที่เจ็ดนะครับกันยายนสองห้าหกสี่นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่สองคู่นะครับ คู่แรกนะครับก็เป็นบอลโลกนะครับโซนยุโรปนะครับระหว่างฝรั่งเศสนะครับกับ ฟินแลนด์นะครับเตะเวลาครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คู่ที่สองก็เป็นนะครับบอลโลกโซนเอเชียนะครับระหว่างนะครับเวียดนามนะครับกับ ออสเตรเลียนะครับนะเตะเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับนะ นะครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ ให้เชียร์บอลรองไปที่ครับเบอร์ตันนะครับ ครับที่ราคานะครับปอนะครับ สกอร์นะครับเสมอศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้ก็กินครึ่งกันไปนะครับ คู่ที่สองนะครับโหเรียบร้อยครับให้เชียร์ไปที่นะครับซันสวานนะครับที่ราคาครึ่งลูกนะครับ เรียบร้อยครับนะ แพ้นะครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นะครับ ก็เสียเต็มกันไปนะครับส่วนนะครับ วี ไอ พี นะครับ ไม่ผ่านนะครับนะเสียครึ่งนะครับนะส่วนสเต็ปนะครับ ก็ไม่แตกอีกครับนะไม่แตกนะนะครับสเต็ปสี่ไม่แตกนะครับ ส่วนใครนะครับอยากได้ list สูงแรกนะครับแบบนี้นะครับนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อน โอ้เยอะนะครับ นี่นะครับ list สูงแรกในกลุ่มนะครับใครอยากได้นะครับ อาเหมาแนะนำครับให้เข้ากลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับนะสอบถามรายละเอียดที่ ไอ ดี ไลน์ของอาเหมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ มาครับวันนี้นะครับบอลค่อนข้างจะเยอะนะครับ มาดูคู่แรกก่อนนะครับฝรั่งเศสนะครับนะ พบกับฟินแลนด์นะครับ สถิตินะครับนะสามนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับฝรั่งเศสนะครับเล่นในบ้านนะครับแพ้ สองศูนย์ นัดที่สองนะครับเล่นในบ้าน ชนะ สามศูนย์ นะครับนัดที่สามไปเยือนนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางนะครับฝรั่งเศสที่ชนะนะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของนะครับฝรั่งเศสนะครับนัดแรกนะครับ ไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองครับเล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามนะครับเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ สามสาม นะครับนัดที่สี่ เสมอกับโปรตุเกสไปที่ สองสอง นะครับนัดที่ห้านะครับเสมอกับอังการีไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของฝรั่งเศสนะครับ ไม่แพ้นะครับแล้วก็ไม่ชนะใครเลยครับเสมอ ทั้งหมดนะครับห้านัดเลยนะครับ มาดูครับเกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสามนะครับชนะ สามศูนย์ นัดสี่ชนะ สามศูนย์ นัดที่ห้า เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนะ ในบ้านนะครับชนะสามเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของนะครับฟินแลนด์นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สองครับเล่นในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดที่สามนะครับแพ้เบลเยียมไปที่ สองศูนย์ นะครับนัดที่สี่นะครับ แพ้รัสเซียที่ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้านะครับ ไปเยือนนะครับชนะเดนมาร์กไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับตอนแรกชนะหนึ่งศูนย์นัดสองแพ้สองศูนย์นัดสามแพ้สามสองนัดสี่ เสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่ห้านะครับก็แพ้ไปอีกนะครับ สามหนึ่ง นะครับ เกมเยือนนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมนะครับ นะมาดูนะครับ ตารางคะแนนในกลุ่ม ดี นะครับ ฝรั่งเศสนี่ครับอยู่อันดับหนึ่งนะครับ แข่งไปแล้วครับห้านัดชนะสองนะครับ ชนะสองนะครับนะชนะสองนะครับ เสมอสามนะครับ มีอยู่เก้าคะแนนนะครับส่วนนะครับฟินแลนด์อยู่อันดับสองครับนะ แข่งไปแล้วครับสามนัดนะครับนะน้อยกว่าฝรั่งเศสอยู่ที่สองนัดนะครับ ชนะหนึ่งนะครับ เสมอสองนะครับนะมีอยู่ ห้าคะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกเนี่ยครับเปิดมานะครับที่สองลูกนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ rate ที่สองนะครับ ราคาไหลลงนะครับอยู่ที่หนึ่งจุด นะครับเอ๊ะลูกครึ่งควบสองนะครับนะน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ rate ราคา over rate แรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับต้อง rate แรกแล้วก็ rate ที่สองนะครับ ไปดูราคาน้ำหน้าเว็บสักหน่อยนะครับ นะครับ อ่ะนะครับมาครับ rate ราคานะครับ ลูกครึ่งควบสองนะครับนะ rate ราคา over ครับสองลูกครึ่งสองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับนะ แบบนี้ครับ หมอมองครับว่ามันน้อยไปหน่อยครับ rate ราคา over นะครับนะ นะครับชื่อชั้นฝรั่งเศสก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้ว นะเล่นในบ้านตัวเองอีกนะครับนะ เหมามองนะครับคู่นี้นะครับ น่าจะกินกันไม่ขาดนะครับนะ อ่ะดูจาก rate ราคาน้ำก่อนนะครับ นะครับ น้ำเจ้าบ้านครับนะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับนะเยือนก็น้ำล้นๆนะครับ นะครับ rate ที่สองครับสองลูกนะครับเห็นไหมครับ rate สองลูกน้ำเจ้าบ้านก็ยังน้อยอยู่ดี นับน้อยแต่นะครับ นะคู่นี้นะครับ อ่ะเชียร์นะครับคู่นี้เชียร์นะครับ เชียร์ไปที่ฝรั่งเศสนะครับคู่แรกนะครับ มาดูคู่ที่สองนะครับต่อไปเหมานะครับหยิบนะครับคู่นี้มานะครับนะ คู่เวียดนามนะครับกับออสเตรเลียนะครับโอ้โหงวดที่แล้วนะครับเอาเหมานั่งดูเวียดนามนะครับถ้าไม่โดนใบแดงนะครับบอกตรงๆนะมีแต้มกลับแน่นอนครับนะ อ่ะมาดูครับสถิตินะครับ นะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับของเวียดนามนะครับนัดแรกไปเยือนแพ้นะครับ สามหนึ่ง นะครับนัดที่สองนะครับ ไปเยือนแพ้ สามสอง นัดที่สี่นะครับ ชนะนะครับมาเลเซียที่ สองหนึ่ง นะครับนัดที่สี่นะครับชนะอินโดนีเซียไปที่ สี่ศูนย์ นัดที่ห้าเสมอกับ จอร์แดนนะครับ ที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ ชนะสองนะครับ เสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ ดูครับเกมเย้านะครับของเวียดนามนะครับนัดแรกครับชนะ สามสอง นะครับนัดที่สองนะครับเสมอศูนย์ศูนย์นัดที่สามนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับต้องบอกตรงๆครับในบ้านเวียดนามนะครับ เอาหมอมอนะครับแข็งนะครับแข็งเลยบอกตรงๆนะครับนะ ชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับเวียดนามนะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของออสเตรเลียนะครับนะ นัดแรกนะครับชนะจีนไปที่ สามศูนย์ นะครับนัดที่สองชนะจอจอร์แดนนะครับ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับชนะเนปาลไปที่ สามศูนย์ นัดที่สี่ชนะไต้หวัน ห้าหนึ่ง นะครับนัดที่ห้านะครับ เล่นบ้านชนะคูเวตไปที่ สามศูนย์ โอ้โหออสเตรเลียนะครับบอกตรง ห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะหมดเลยนะครับห้านัดนะครับ แล้วยิงเยอะด้วยนะครับนะ นะครับน้อยสุดก็แค่ หนึ่งศูนย์ ที่เหลือรับ สามศูนย์ ห้าศูนย์ นะครับ นะมาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับของออสเตรเลียนะครับ นัดแรกครับชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสองชนะ เจ็ดหนึ่ง นัดที่สามชนะ สามศูนย์ นัดสี่นะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเยือนนะครับชนะสามนะครับแพ้สองนะครับไม่เสมอใครเลยนะครับ ทางดูใน ดูตารางคะแนนนะครับ อ๋อนะครับโอเคครับไม่ต้องดูนะครับไปครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ สูสีนะครับคู่นี้นะครับ แฮนดิแคปครับ rate แรกนะครับเปิดมานะครับ ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับนะส่วนทีมเยือนที่ ศูนย์จุด เจ็ดสาม นะครับเรทราคา เรทที่สองครับราคาไหลขึ้นไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ นะครับ นะครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับนะส่วนทีมเยือนที่ ศูนย์จุด เก้าห้า ครับเรทราคาเวอร์ครับเรทแรกนะครับสองลูกครึ่งนะครับเรทที่สองนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ นะครับ เอาเหมามอนครับนะเห็นไหมครับ น้ำเจ้าบ้านนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเห็นไหมครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเรทราคานะครับ โอเวอร์นะครับไม่สมดุลนะครับนะคู่นี้นะครับเอาเหมากดเชียร์ไปที่เวียดนามนะครับมาครับสรุปนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสนะครับ นะครับ ที่ราคานะครับลูกครึ่งควบสองนะครับ คู่ที่สองนะครับเชียร์ไปที่เวียดนามนะครับ นะ นี่เลยครับ ลูกครึ่งไปเลยนะครับนะ เขียนลูกครึ่งไปเลยนะครับหรือใคร ชอบลูกลูกครึ่งควบสองนะครับก็จัดไปนะครับนะ อยู่ที่ราคาท่านชอบราคาแบบไหนก็จัดตามนั้นเลยนะครับนะ นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาครับอาเหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมากันด้วยนะครับนะใครอยากได้นะครับที่เด็ดก็ได้ YouTube สองตัวแล้วก็ในเพจนะครับของอาเหมานะครับนะ ส่วนใครอยากได้สเต็ปนะครับบอลสดนะครับให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ